เอาล่ะทุกคนเราเกือบทำพิซซ่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกเสร็จแล้ว
มันจะต้องรสชาติอร่อยแน่เลยล่ะ
ได้เวลาใส่ส่วนผสมสุดท้ายแล้ว
เอาเลยเดฟฟี่ เดฟฟี่ เดฟฟี่
นี่พอกี้ชวิตตี้อยากแข่งรถไหม
แต่เดฟนี่นี่ไม่ใช่แข่งรถนะ
รอบหนึ่งรอบสอง
เดฟฟี่อย่าลืมแผนที่วางเอาไว้สินายจะต้องโรยชีสลงไปเพื่อทำพิซซ่าให้เสร็จ
โอ้ <laughs> ลืมไปเลย
อ้าว
แย่แล้ว ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยล่ะแล้วก็โรยด้วยชีสนิดหน่อย วู้ฮู้วู้ฮู้และตอนนี้ก็ได้พิซซ่าที่อร่อยที่สุด
เดฟฟี่เราต้องบอกนายกี่ครั้งกี่หนว่า
ค่อยๆเทของจากรถบรรทุกของนาย
โอ้ใช่อ่ะฉันฉันนึกว่าจะโรยชีสได้ง่ายกว่าถ้าฉันขับให้เร็วขึ้นนะ
ลูนี่ก่อสร้างโลล่าพูดค่ะอือฮึอ่ะฮะทำได้อยู่แล้วไปเดี๋ยวนี้แหละ เรามีงานให้ทำแล้วไปสำนักงานใหญ่กัน
อะเอาทีมลูนี่เครื่องผสมปูนอุดตัน
ฉันจัดการเอง เร็วเข้าสิยกมันขึ้นมายกมันขึ้นมาเร็วเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแดฟฟี่แต่ฉันว่าคำตอบต้องอยู่ที่ไหนสักที่แหละ
แง่เราน่าจะตามหาคนมาช่วยไหม
อย่าพูดให้ขำหน่อยเลยเรื่องเนี้ยฉันจัดการเองได้หรอกไม่มีปัญหา
ไงวายอีช่วยมาซ่อมเครื่องผสมปูนให้หน่อยได้ไหม
ขอทางหน่อยนะ
โชคดีละนายต้องพึ่งโชคแล้ว
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
ฉันเคาะให้ก่อนแล้วหรอก
ขอบใจวายอี
อยากให้เรียกใช้ความฉลาดของฉันบ่อยกว่านี้นะ
ลูนี่ก่อสร้างโลล่าผู้สายตกลงได้ตามนั้นเรามีงานให้ทำแล้วและมันหินสุดๆ perfect เอาล่ะพวกประตูโรงรถใหม่พร้อมแล้วและมันก็สวยมาก
แอฉันชอบนะ
ขอบใจบัคส์เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู เอาละเข้าไปได้เลย
โอ้ เออโลล่าฉันว่าหูกระต่ายนี่ไม่น่าจะเข้าได้นะ
โอ้ยให้ตายเหอะ คิดแล้วว่าควรสร้างทางเข้าให้สูงหน่อย ลูนี่ก่อสร้างนี่โลล่า ฉันจะรอต้อนรับคุณสู่ลูนี่เบิร์ก พวกเรามีงานต้องทำ และมันก็ cool สุดๆเลย รีบไปกันเลยเถอะ